พี่ผมคุ้นๆหน้าพี่มากเลย
เออเออ fucking hero หรือเปล่า
เออ เออไม่ใช่พี่ป๊อปปองกูล <laughs> อะไรเงี้ยความฝันเดียวเลยนะฮะคืออยากเป็นนักแสดงมากก็ต้องขอบคุณพี่บาลเลยนะฮะเพราะว่า
อืม เฮ้ยมันมาหวยออกกู
กูมันเหมาะกับนักแสดงหรือเปล่าวะว่าคงอย่างนั้นละมั้งก็เนี่ยมันได้อะเหี้ย
ได้สูงสุดของอาชีพนักแสดง
ตอนนั้น120,000
หาอะไรพี่ หาร้านนี่มึง แม่งจะนัดไอ้บิ๊กเนี่ยมันยังไม่รับสายเลยกูยังไม่ได้ร้านถ่ายเลยมึง มาแล้วรับแล้ว ฮัลโหล เออกูอยู่เนี่ยหน้าเจริญสัตวแพทย์เนี่ยในร้านคาเฟ่มึงวะอ๋อไอ้เหี้ยร้านนี้ โอเคโอเคโอเค ดูดีวันนี้นะฮะอยู่ผมบาสเนี่ยครับผมกับคอนเทนต์คนคุ้นหน้านะครับผมวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับนักแสดงคนหนึ่งผมว่าเขามี character ที่แบบไม่เหมือนใครแล้วก็มีแบบฉบับที่เฉพาะของเขาเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเขาเลยดีกว่าฮะเขามีชื่อว่าบิ๊กครับบิ๊กจะเป็นใครไปรู้จักกับบิ๊กกัน นี่อ่ะ <laughs> ส่งมือให้กำลังใจ
เออย่อ
อ่ะ
เออ
คนคุ้นหน้าวันนี้นะฮะแนะนำตัวนิดนึงครับ
ฮะ ครับผมชื่อบิ๊กนะครับครับผม
อ่าฮะ
ฮะ
ไม่เหมือนเดิมเลยมึงเก่งอ่ะ
เอาเก่งเหรอนี่คือเก่งชื่อบิ๊กนะครับน้ำหนัก120โลน้ำหนัก120โล
อ๋ออะไร20 โลอะ
ครับผมครับแต่ตอนนี้
บิ๊กเนี่ยถือว่าเป็นนักแสดงไหม
ผมคิดว่าผมไม่ใช่นักแสดงผมคิดว่าผมเป็นคนธรรมดา
มึงก็มีงานแสดงมีอะไร
ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นพี่เราแค่รักการแสดงเราแสดงได้แต่ว่าเราคิดว่า เราชอบในสิ่งที่เราทำงานการแสดงหรืองานโฆษณางานทำเพลงงาน
อ่า
MV อะไรอย่างเงี้ยเราชอบ
ไปไหนมาไหนมีคนคุ้นบ้างไหมเวลางานเรา on air
มีแต่น้อยมากถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้5%เอง
จริงเหรอ
คือแค่ไปว่าเฮ้ยพี่ผมคุ้นๆหน้าพี่มากเลย
เออเออ fucking hero หรือเปล่า
เออ เออไม่ใช่พี่ป๊อปปองกูล <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็บอกว่าใช่ใช่ไหมพี่ที่พี่รีวิวร้านอาหารด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต่อให้เราเป็นคนอ้วนแต่ว่ามึงเป็นคนอ้วนที่แบบดูดีอ่ะดู
แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พันทิปหน่อย
ไม่ ไม่จริงเห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่ามึงเป็นคนดูดีก็เลยแบบเฮ้ยบิ๊กแบบจริงหน้าเป็นคนมี
ครับ
character นะ
อืม
ถามบิ๊กนิดนึงว่าจริงๆแล้วบิ๊กเนี่ยอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าเพราะอะไรถึงแบบมาเข้าอะไรเงี้ย
ความฝันเดียวเลยนะฮะคืออยากเป็นนักแสดงมากเรียนจบการแสดงที่มกรุงเทพจบภาพยนตร์แต่ก็มีวิชาย่อยเป็นการแสดงบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืมอืมอืม
เรารู้สึกได้คะแนนดีไงรู้สึกได้คะแนน A อะไรอย่างเงี้ย
การแสดงอะเหรอ
ใช่การแสดงรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอย่างบิ๊กเข้ามาในวงการแสดงได้ไง
ก็ต้องขอบคุณพี่บาลเลยนะฮะเพราะว่า
เฮ้ยมันมาหวยออกกู
คือผมคิดว่าสมัยผมอะผมมีเพื่อนเป็นดาราเหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นพูดชื่อได้ไหมอย่าง
อ่าได้
ไอ้แชมป์อย่างเงี้ย
อืม
แชมป์เขาชนไก่อย่างเงี้ย
เฮ้ยมันต้องบอกแชมป์เดอะกิ๊กสามไง
เออแชมป์เดอะกิ๊กสามเพราะว่าพี่เขาแสดงด้วย แก๊ง
เออเฮียโลกกลมมากเลยนะ
คือมันเป็นเพื่อนสมัยมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วมันก็พาผมไป
เออ
cast ด้วยนะ
อ่า
มันแบบพาผมไปหาโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วแชมป์พาไปแล้วมันมี feedback ไหม
ไม่มีเงียบกริบไม่มีเงียบกริบ
ที่บอกว่าพี่แนะนำเข้าสู่วงการนี้ยังไงบ้าง
พอดีพี่อาร์มไงเพื่อนผมที่พี่ก็รู้ว่าเขาเชียร์บอกไอ้บิ๊กมึงเนี่ยมึงได้มึงฮามึง
อ่า อ่า อืมอืมอืม
ลองไปถามพี่บาสดิพี่เขาก็เป็นดารานี่ก็อยู่ในวงการก็ถามพี่เขาดิสวัสดีครับพี่บาสพี่บาสพอจะมี
อืม
contact ไหม
อ่าอ่า
ที่ผมคุยกับพี่อ่ะ
อ่า
พี่บอกเอ้ยบิ๊กกูไม่กักอยู่แล้วคำนี้จำได้เลยกูไม่กักอยู่แล้วนี่เดี๋ยวมึงเอา
เออ
contact ไปนะพี่นก
มาบอกว่ามาจากกู
พี่นกกับพี่เจี๊ยบสองคน
มีชื่อพี่นกพี่เจี๊ยบอ่าอ่าอ่า
จำได้
ก็เมื่อก่อนเราสนิทเออก็มีพี่นกอะรู้สึกว่าคุยกันได้เรื่องเปอร์เซ็นต์คุยกันได้
ใช่ ใช่ แอบบอกพี่นกพี่นกไม่เคยไปดูบิ๊กเลยนะครับไม่เคยไป take care บิ๊กเลยเวลาบิ๊กถ่าย
เฮ้ยแกก็ไม่เคยดูแลกูเหมือนกัน
อ่ะไม่ confirm ค่ะไปถ่ายด้วยนะคะ ไปให้ตรงเวลานะคะ อย่า late นะคะ จบ
จบแล้วก็ห่างกันเป๊ะ
ผ่านเงินเป๊ะ
ไอ้เหี้ยความในใจความในใจของเราอะ
แต่ก็ดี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 
อ่ะแล้วไงอ่ะแล้วพอกูแนะนำสองโมนี้ไป
สมโมนี้ครับผ่านไปไม่ถึงเดือนโมแรกติดต่อมาเลย
อืม
งานแรกงานพี่นก
อ่า
ติดต่อมาเลยบิ๊ก
เออ
ต้องการแบบ look คนอ้วน look แบบ chubby อย่างเงี้ย
เอออ่า
ผมก็เอ้า ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าติดต่อไปเวิร์กพอยต์
นั่นคืองานแรกเลยป่ะ
งานแรกเลย
เคสนี่งานแรกได้เลยนะ
เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากเป็นดารามาหาพี่บาสได้นะฮะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่างฮะ
ได้ เดี๋ยวกูจะสอยตูดอะ ไอ้เหี้ยจริงเหรอ
ผมว่าพี่ควรเปิดโมนะพี่อะ
ไม่เอาหาเงินคนไม่เป็นอ่ะครั้งแรกในการแคสงานทำอะไรบ้าง
เล่นเป็นเพศที่สามแต่คู่เป็นแบบชายชายอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ซิมคู่นะเฮาอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเขาแล้วก็พอผ่านไปอีกวันหนึ่งใช่ไหมโทรมา confirm
เออ
พอถัดจากวันนั้นโทรมายกเลิกการถ่ายทำนะคะ
ไอ้เหี้ยจริงเหรอ มันแต่ได้ตังค์ไหมแต่ได้ตังค์ไหมมัน fitting ได้ตังค์นี่
ได้ตังค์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 
อุ้ยไม่ต้องถ่ายได้ตังค์ด้วย
ได้ตังค์กูบอก
<coughs> งั้น
นี่คืองานแรกเลย
บอกได้ไหมกี่บาทนะ
อันนั้นหรอหลักหมื่นนะ20,000 กว่าบาท20,000 30,000ประมาณนี้ประมาณนั้น
20,000 แล้วยังไงอ่ะแล้วงานที่สองไงมาพี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบนัดไปถ่ายงานของธนาคารแห่งหนึ่งสีเขียว
พี่เจี๊ยบยังไง อืมอืม
สนุกมากเลย
อันนี้คืองานที่สองเนี่ยนะ
งานที่สองแป๊บเดียวได้อีก
ได้อีกเหรอ แค่ มึงไม่ได้แค่นี้อะไรแบบไม่ได้มีแบบผิดหวังอะไรเลย
ไป cast แต่ได้
อ๋องานที่สองเป็นแคสเขาให้ทำยังไงวะงานที่สอง
ไป cast เขาให้ทำแบบว่าเดินไปปุ๊บน้องครับเดี๋ยวมีน้องเดินไปนะเดี๋ยวมีป้ายล้มลงมาแล้วป้ายลงมาเสร็จทับน้องน้องก็ช็อตนะน้องลงไปดิ้งกับพื้น
อืม อ่า
ผมลงมาเลยผมก็ไปปุ๊บปุ๊บเฮ้ยป้ายล้ม อย่างเงี้ย ได้เลยอย่างนี้ได้เลย
เออ
ได้เลยอ่ะก็ได้ผม
ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า
เออพอสวรรค์ไอ้เหี้ย
เริ่มละเริ่มละเริ่มรู้สึกพาวตัวเองกันนิดๆแล้ว
เออ
มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีมากเลยเริ่มว่า
แล้วมันก็ได้ไอ้เหี้ยไปสองงานนี่สองงานเลยไอ้เหี้ยที่พี่บาสแนะนำมาได้หมดเออ
ได้หมดเราก็เลยมองกระจกว่า
อืม
เฮียกูมันเหมาะกับนักแสดงหรือเปล่าวะว่าคงงั้นละมั้งก็เนี่ยมันได้อะเริ่มมางานที่สามงานที่สี่งานที่ห้าเนี่ย
มึงได้ทุกงานเลยเหรอ
ได้
ภายในกี่เดือนเนี่ยสี่ห้าตัว
4-5 ตัวเหรอไปประมาณสัก4-5 เดือน
อืม
อืม
เฉลี่ยเดือนละตัว
เดือนละตัวเดือนละตัว
ไอ้เท่นะเว้ย
ก็งงๆเหมือนกันงง
อ่ะพอมีงาน on air ไปมีคนจำได้ไหมหรือมีแบบใครทักมาเฮ้ยบิ๊กเปาเนี่ยหรืออะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
ส่วนมากมีเฉพาะเพื่อนใน Facebook มากกว่า
เขาทักยังไง
เพื่อนเพื่อนในวงของเรามากกว่าบอกแหมพี่บิ๊กเฮ้ยดาราเว้ยดาราเว้ยอะไรเงี้ยเออเออเออพอ
อ่าอ่าอ่า อ่าตั้งใจก่อนพอสี่ห้างานเจ็ดแปดงานแรกที่ได้แล้วตั้งความหวังกับอาชีพนี้ยังไง
อืม อืม เฮ้ยมาถูกทางแล้ว
อืม
เออกูต้องเป็นนักแสดงให้ได้อย่างน้อยแบบว่าคนอื่นน่าจะแบบว่ารู้จักเราต้องทักเราอะไรเงี้ยเออเออคิดอย่างนั้นแล้วแม่งก็ไม่มีงานเลยแล้วแม่งก็ไม่มีงานเลยเฮีย
อืม อ่า
<laughs> คือแม่งก็ไม่มีงานอีกเลย
อยู่ดีแม่งก็ช็อต feel แค่นั้น
เออตัดซึบแม่งวูบหายมาเลย
จากมีแม่งทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
เออเออเออ
เอออาชีพนี้มันเป็นอย่างนี้นะมัน
หายไปเลยเว้ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีงานไป cast นะมี
อ่า
เป็น10กว่าตัวเลยเกือบ20ตัวเขารอบสุดท้ายเหลือ2
อ่า
คนสุดท้ายทุกงาน
อ่า
แล้วแม่งไม่ได้ทุกงาน
นี่อ่ะ
นี่แหละมันเหมือนคนอกหักเนาะมันใจมัน
อ่า
วืบวืบแล้วเราไม่ชอบอกหักซ้ำๆอ่ะเออมันรู้สึกเสียใจอ่ะ
อ่าอ่า แล้วเอาจริงพอเข้ามาแล้วอ่ะ
อืม
รู้สึกยังไงกับอาชีพนี้อ่ะ
ผมว่าสิ่งที่ผมทำมันอยู่ในเลือดใน genetic ผมแล้วว่าแบบว่า
อืม
ผมชอบทางเนี้ย
อืม
ถึงแม้ว่าจะได้หรือได้แค่นี้ผมก็รู้สึกดีใจและภูมิใจกับมันที่มันผ่านมานะถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรู้จักผมแต่ผมก็ถ้ามีงานต่อไปผมก็ยินดีที่จะทำถึงแม้ว่าเงินมันจะน้อยหรือว่า
อืม อืมอืม อืม
ผมไม่ได้แคร์เรื่องเงินอ่ะผมอยากให้ทำ
อ่า เป็นนักแสดงมากี่ปีละ
โอ้โห ตั้งแต่ปี2018มั้ง
ตั้งแต่เราเจอกันนะ
ใช่ตั้งแต่เจอกันตั้งแต่เจอกันเลยอ่ะ
15 ปีนี้
เออเออ
ได้สูงสุดของอาชีพนักแสดง
ประมาณสัก120,000ไอ้มันกองใหญ่แล้วก็เขาถ่ายเกินเวลาด้วยมันก็เลยเอออย่างนั้นแหละ
อืมอืม อ๋อ on air หลายประเทศป่ะ
เอออาจจะอย่างนั้น
อาจจะอย่างนั้นแล้วจริงๆแล้วเราอยากเล่นอะไรมากกว่ากันโฆษณาหนังละครซีรีส์อะไรเงี้ย MV จริง
อยากเล่นเรื่องที่มันอยู่ใน Netflix อะ <laughs> อะไรก็ได้
ๆหนังที่มันอยู่ใน Netflix อะไรเงี้ย
หนังเอออยากเล่นสองอย่างคือผมว่าผมทำได้เล่นเล่นหนัง
อืม
กับเล่นซิทคอม
แต่แป๊บนึงนะกูปวดขี้กูปวดขี้กูปวดขี้
ก็เดี๋ยวไปคุยกันในห้องน้ำต่อก็ได้พี่เบ่งไปเดี๋ยวผมมานั่งคุยด้วย กำลังเพลินเลยกำลังเพลินเลยช็อตเนี่ย
อ๋อ
shot feel เลยเนี่ย
ถ้าน้องๆที่ดูบิ๊กอยู่ตอนนี้แล้วแบบ
<coughs>
อยากจะมาเป็นนักแสดงบ้างอ่ะบิ๊กจะแนะนำเขายังไงอ่ะ
ก็มาหาพี่บาสก็มาหาพี่บาสนะฮะที่ร้านมุมมามขาย
ไม่ใช่ถี
ซี่โครงหมาอร่อย
ไอ้ที่แบบมาหากูกันเต็ม
<laughs> เล่าสู่กันฟังแล้วกัน
อ่า
เล่าถ้าเกิดอยากเป็นนักแสดงเหรอพี่ว่าน่าจะเริ่มจากการไปหาสถาบันสอนการแสดงอะไรลองไปเรียนดูก่อนก็ได้นะ
อืมอืม
มันอาจจะเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้แตกแขนงอาจจะเป็นดาราก็ได้
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตั้งแต่บิ๊กเล่นมาเนี่ยประมาณกี่ตัวแล้วมีผลงานมาทั้งหมดประมาณกี่ตัวแล้ว
ประมาณ10 กว่าตัวเอง
จริงของ4-5 ปีมึง10 กว่าตัวเองเหรอ
ใช่
อ้าว
ก็นี่ไงมันเกิดจากการที่ผมอกหักบ่อย
ก็เลยแบบว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง
ๆก็เลยจนมาถึงจุดที่แบบว่าเออช่างแม่งอ่ะคือว่า
อ่า
บางทีเขาเรียกไป cast ก็ไม่ไป
ปัจจุบันบิ๊กทำงานอะไรบ้าง
ก็ทำฟาร์มกัญชาทำมาตั้งแต่ ยังไม่ปลดล็อกเลยคือกฎหมายคือทำให้รัฐบาลก่อน
งานสองงานนี้มันสามารถทำควบคู่ไปได้ไหม
ทำได้นะแต่ว่าตอนนี้ย้ายฟาร์มอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วไงจะยากนิดนึงที่มี10 กว่าตัวที่ติดต่อให้ผมไป cast ผมยังไม่ไป cast เลยคือไปก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้เราเสียใจตลอดไง
อ่า
ผมไม่รูปมารูปมาเดี๋ยวให้พี่จัดการเอง
อ่า อ่า
ผมก็ให้รูปไปแต่ว่า confirm นะน้องบิ๊ก
ไอ้เหี้ยได้เลย
ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
เออเออดี
งง คิดถึงการแสดงตลอดเวลาเลย
อืม
ผมขอแบบไม่เป็นนักแสดงก็เป็นศิลปินนะเพราะผมทำเพลงทำอะไรเงี้ยพี่ก็เห็นอยู่ใช่ไหม
อืมอืม เออเห็นทำเพลงท
ทำเพลงมีช่องไง ก็เป็นเพลงส่วนมากจะเป็นแบบพวกฟังสบายๆเรามาฟังเพลงผมกันก่อนฝาก
ำได้
โปรโมท
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
ฟ้องพ่อ
มองมาที่คนคนนี้ให้เราได้จับมือกันไม่ต้อง sleep with me สุดท้ายถ้าเอาไม่อยู่ ตัวฉันก็คงต้องขู่ว่าฉันจะบอกพ่อเธอ
เห็นว่า เอ้าเนี่ยเห็นว่านี่ก็ฮาแล้วลองไปฟังดูก่อนแล้วมันเพลงมันฮา
เออเออ ฟ้องพ่อ
ฟ้องพ่อ
เอางี้สุดท้ายเนี่ยมึงให้นิยามความเป็นนักแสดงยังไงสำหรับมึงอะไรเงี้ย
ผมว่านักแสดง คุณคือคนที่เป็นแบบอย่างของใครหลายๆคนแล้วคุณควรจะมอบ สิ่งที่ดีให้แก่สังคม เนี่ยนิยามของผม แม้กระทั่ง ความสุขแม้กระทั่งตัวอย่างที่ดีทั้งนอกและในจอ
อืม
คือแบบว่าอยากมีผลงานแล้วให้คนอื่นมีความสุขกับผลงานเรา
อืม
อันนี้คือ success ละ
อืม
ที่แบบว่าเฮ้ยจำเราได้นะอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เอง
อืม มีผลงานอะไรบ้างถ้าสมมติว่าคนแบบดูบิ๊กอยู่อยากจะแบบไปติดตามบิ๊กอะไรเงี้ยติดตามได้ที่ไหนบ้างอันนี้ให้โปรโมทตัวเองเลย
ก็จะมีตอนนี้ทำเพลงนะครับเป็น2 ปีต่อ1เพลง2 ปีต่อ1เพลง
ทำไมทำเยอะจัง ไอ้เหี้ย แล้วเมื่อไหร่จะครบอัลบั้มนี้2
เอา
ปีต่อหนึ่งเพลง
เรากำลังมีช่องอยู่ครับชื่อว่าบิ๊กกี้มีหนวดนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ครับก็ฝาก Subscribe ด้วย
และนี่คือบิ๊กคนคุ้นหน้านะหวังว่าเขาจะเป็นคนที่น่าจดจำอีกคนหนึ่งเพราะบิ๊กเป็นคนน่ารักมากๆนะฮะ
ครับ โอ้ยหอมแก้มหอมแก้ม
EP <laughs> นี้เลยต้องพามารู้จักกับบิ๊กครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยก็ฝากติดตามบิ๊กด้วยฝากติดตามของเราด้วยนะฮะสำหรับดูดีนะฮะดูดีทั้ง
ครับครับ
YouTube Facebook TikTok ฮะดูดีดูดีดูดีโคตรนะครับผมก็ติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเป็นกำลังใจให้กับเราชาวดูดีนะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ไหน
อ่า
แชร์กันได้กดไลค์กันได้นะครับผมขอบคุณนะฮะร้านสวยๆนี่เลยฮะนี่ Coffee Light by มนตรานะฮะอยู่ที่วัชรพลซอย 10มาก็สังเกตถ้ามาจากทางเส้นตัดใหม่ก็สังเกตอยู่ฝั่งขวามือนะครับผม
ฮะ ครับผม
หรือ search เลยเนี่ย Coffee Light by มนตรานะฮะอาหารก็อร่อยเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย
ครับ
นะฮะกาแฟก็ดีครับผมกินกันแบบโอ้โห
อ่าครับ
มีความสุขคลี่พังพลูคลี่พังพลู <laughs> ยังไงก็ฝากคอนเทนต์นี้ด้วยฮะสำหรับคนหน้าคุ้นนะฮะ
ฮะ
EP หน้าจะเป็นใครติดตามไม่ดีฮะอย่าลืมนะฮะดูดีดูดีดูดีโคตรครับทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับบิ๊ก
ครั บผมฝากติดตามรายการนะครับคนคุ้นหน้าด้วยนะครับติดตามได้ที่ YouTube Facebook TikTok นะครับพิมพ์ว่าดูดีดูดีดูดีโคตรด้วยนะครับสนุกจนอยากจะติดตามนะแล้วก็ Subscribe เลยนะครับผมคุณจะสนุกแบบว่า อย่างนี้เลยนะครับผมเชิญนะครับ